ในประเด็นของ ญาติพี่น้องก็รวมๆกับครอบครัวเลยเหมือนกัน อาจจะมาในรูปแบบของ การเปรียบเทียบลูกหลานตัวเองกับลูกหลาน คนอื่น แล้วก็มาเปรียบเทียบกับเราอีกทีนึง หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การเปรียบเทียบ การเงิน หรืออะไรก็แล้วแต่ก็ได้หลายเรื่องค่ะ แล้วคนที่รับรู้เนี่ยมันคือตัวเราอะถูกปะ เราก็รู้สึกว่าแบบ นี่มันอะไรกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบบางทีมันดูเหมือนเป็นเรื่องของเราอะแต่ทำไมเขาต้องมายุ่งวุ่นวายด้วย อันนี้ในกรณีของญาติพี่น้องเราเลยมองว่าบางครั้งเจ้ากรรมนายเวรมาในรูปแบบของคนไกล้ตัวนั่นเอง และบางครั้งเนี่ยการที่คุณมีแฟน เราไม่ทราบนะคะว่า คุณจะมีแฟนดีหรือไม่ดี เหมือนที่เขาพูดกันว่าอะไรนะ คู่แท้ คู่บุญ คู่กรรม คู่อะไรอะ มีหลายแบบมากเลยอะคู่เวร คู่กรรม คู่บุญ คู่ที่แบบคอยส่งเสริมกัน คู่ คือการมีคู่เนี่ยมีหลายแบบเหมือนกัน แต่ต่อให้เรามีคู่ที่ดี มันก็อาจจะมีปากเสียงบ้าง แต่มันก็ยังน้อยกว่า คนที่เขาแบบมีคู่ที่เขาเรียกกันว่าเหมือนคู่กรรมอย่างเงี้ย แบบคนที่คุณเคยเห็นไหมล่ะ บางคนที่เขาแบบ คือรักกัน แต่ก็ทะเลาะกัน แล้วก็ไม่ยอมเลิกกัน แล้วก็อาศัยอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็อดทนอยู่ด้วยกันแบบนั้น มันมีอยู่จริงๆนะ ที่เราเห็นมาเนี่ย เยอะมาก เรื่องของ ความรัก คนรัก คู่ครองเนี่ย ยิ่งบางคนเนี่ยแบบแต่งงานเป็นครอบครัวแล้วเนี่ย มันเหมือนในนี่เลยเนาะ วงจรอะ วงจรที่แบบว่า จากคนรักกลายเป็นคู่ชีวิต จากคู่ชีวิต ที่เคยมีความสุข บางครั้งบางคู่บางคนนะ ก็อาจจะกลายเป็น คู่กรรม เป็นเจ้ากรรมนายเวรของกันและกันไปเลยก็ได้ อาจจะแบบอยู่ด้วยกันแบบฝืนๆทนๆ หรืออะไรก็แล้วแต่ บางคนมีลูกด้วยกัน ก็ย้อน ก็วนกลับมาที่ คำว่าครอบครัว ก็คือ ที่เราพูดไปตั้งแต่แรกคือพ่อแม่พี่น้อง นั่นแหละค่ะ มันเป็นวงจรเลยอะแบบวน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 อยู่อย่างเงี้ย เราก็เลยมองว่าบางทีอะเราอาจจะไม่ได้มีเจ้ากรรมนายเวรที่ เป็นตัวเป็นตน หรืออาจจะไม่ได้มี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า บางครั้ง